บุญนำซั่นเด้
ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม น้องแต้วมาแล้วเด้อนะครับ คันนี้บ่ อ๋อ คันนี้คันงามเลย 9048 นี่ไหมนะครับ แม่นน้องแต้ววะเนี่ย ปาด ฮะ บ่ ไปแล้วนะครับ น้องแต้วคันนี้นะเนี่ย แม่นคันนี้บ่เนี่ย ปาด คันนี้ก็ขี่รถคันงามเลยเหรอ นะครับ มาแล้วครับผม น้องแต้วนะครับ เดินทางมาถึงแล้ว โอ้ย พี่น้องถ่าหลายแท้
สวัสดีค่ะ
ฮะ พี่น้องถ่าหลาย พี่น้องถ่าหลาย วิ่งวิ่งวิ่ง มาแล้วครับ โอ้ ตัวทะเบียนคันงาม ครับ มาแล้วครับ ตั้งตรง น้องแต้วนะครับ พี่น้องรอคอย เดี๋ยวรอติดตามกัน ฮะ ทะเบียนนางงามเหรอ ฮะ ข้าก็ดาราเนี่ย น้องแต้วสู้เนี่ย ปานดาราวะ อ๋อ พี่น้องค่ะ ว้าบนะครับ ปานดาราแถวประเทศนี้ เอานะครับ ข้าก็ดาราเดี๋ยวมาแล้วครับ น้องแต้ว น้องแต้วมาแล้วเด้อนะครับ ก็ได้ขี่ทะเบียนคันงามเท่าไหร่ ฮะ
คัน 10 ล้าน
ฮะ
10 ล้านหนึ่ง
คัน 10 ล้าน เท่าไหร่แม่
แต้ว น้องแต้ว
น้องแต้ว
เฮ้ย น้องแต้ว
มาถึงสัมผัสนะครับ สัมผัสได้แล้ว
ได้ยินแต่เสียงเจ้านี่ล่ะ อยู่ใน
นะครับ เดี๋ยวรอนะครับ พี่น้องเด้อ สัมผัสได้นะครับ
จะโฮมบุญนำซั่นเด้
มาแรงนะครับ มาแรงเด้อนะครับ เบาๆนะครับผม นะครับน้องแต้วมาถึงก็ครับ น่าจะสัมผัสได้นะครับผมเนาะนะครับผม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อนะครับผม นะครับปู่น่าจะนะครับ มาผ่านร่างน้องแต้วนะครับผม เป็นน้องแต้ว ครับ เด้อครับพี่น้อง อะไรครับ9นะครับน่าจะเป็น9นะครับเด้อนะครับดูให้ดี ครับ น้องแต้วมาแล้ว9 2 2 3อ่ะนะครับผม น้องแต้วนะครับมาถึงก็ นะครับผม ครับชูมือให้นะครับผมเป็นน้องดูให้ดีนะครับผม9อย่างเนาะนะครับปูนะครับผม ปูผ่านล่างอ่ะนะครับผมตัวใดเนาะหูว่าเราบ้าที่นี่ เนาะ ตัวใด อ่ะเมื่อกี้ชูอะไรเนาะเมื่อกี้เนี่ยชูอะไรเนาะเมื่อกี้รู้ไหม เมื่อกี้ชูอะไรรู้ไหมครับเมื่อกี้ชูอะไรรู้ไหม เมื่อกี้ชูอะไรรู้ไหม
ปล่อยเลขลาวไปแล้ว
ฮะ เมื่อกี้ชูอะไรเนาะเมื่อกี้เนี่ยรู้ไหมเนาะ
เข้ามาหมดเลยครับ
ค่ะดีใจค่ะดีใจ
พี่น้องประชาชนนับเลื่อนมือเลยนะครับน้องแต้ว
ค่ะ
นะครับผมเมื่อกี้ชูตัวไหนรู้ไหมเนาะเมื่อกี้ตัวไหนเนาะ
เมื่อยแม่บ่ฮู้เรื่องบ่ฮู้แต่ลงรถได้บ่เป็นแต่อยู่ บ่อยู่
อ่ะนะครับผมเมื่อกี้ชู น้องแต้วปะให้น้องแต้วไปเปิดโรงทานเนาะ นะครับไปเปิดโรงทานให้พี่น้องแล้วก็ เข้าพิธีการนะครับผม เมื่อกี้ชู พี่น้องดูเด้อเมื่อกี้เนี่ยครับน่าจะเป็น9กับ923ครับเมื่อกี้เห็นป่ะครับเป็นชูนิ้วเห็นป่ะ923ป่ะหรือว่า93 92
เป็น9 2แล้วก็แป๊บนึงแล้วก็เป็น3 9 2 3
เนาะเอา923ก่อนนะครับผม ครับผม เมื่อกี้ทะเบียนรถก็น้องแต้วนั่งมาก็คือ9048นะครับ ทะเบียนรถ9048เด้อนะครับ9048ที่เดิน มาถึงแล้วนะครับผม
เจ็บขาปวดท้องก็จะได้หาย นี่ครับ สักการะบูชา ของโบราณเรือโบราณนะครับ ปวดขาปวดแขนปวดหัวปวดท้องก็ให้หายไป ในมื้อนี้นะครับ ให้อาจารย์
เมื่อกี้น้องแต้วชูมือนะครับ น่าจะเป็น
โลกของ
923เดี๋ยวรอยืนยันกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม
การเรือของ
เดี๋ยวน้องแต้วเข้ามานะครับทำ
น้องแม่ เรือของเขานะครับ
นะครับแล้วว่าวิธีการก่อนนะครับผม น่าจะเป็น9พี่น้องรอนะครับเดี๋ยวรอน้องแต้วจะปล่อยเป็นตัวไหนกันนะครับผม
รถเรือโบราณของเขา ธรรมดาเรือใหญ่นะครับเรือรถไฟมาของที่ผมไม่ได้ครับ
น่าจะเป็นเห็นชูมือขึ้นนะครับผมลงรถได้นะครับลงรถก็น่าจะสัมผัสได้นะครับผมน่าจะเป็น 923เด้อ
ไปใส่ ดูแล นะครับ ของ ดูแลเอานะครับ
นะครับผมพี่น้อง FC
ใจดีใจ
ผมมาทำความทางอาศัยเขา
นะครับ FC อย่างครับข้างเลยเนาะ ครับ
เป็นซอยพี่น้องแหม
คอย
ไปเบิดหนี้เบิดสินแหม
เบิ่ง คอยแย่เอาทุกคน บางเข้ากับทุกคนดีนะครับ
หนูดีใจมากๆเลยแบบเห็นเลขมันเข้าสามตัว แล้วบางที FC เพิ่นได้ถือเลขนำแล้วเพิ่นมาคนเบิดหนี้แหม ดีใจแฮง เว้าหยังบ่ออกแหม เดี๋ยวก็ทำพิธีกันเด้อค่ะ คนก็ดีใจของแต้วก็
น้องแต้วกำลังเดินทางมาถึงนะครับผมเพิ่งจะมาถึง
ดีใจมากๆเลยที่เฮ็ดให้พี่น้องเพิ่นน่ะเบิดหนี้เบิดสิน
นะครับที่เรือโบราณนะครับเพิ่งจะมาถึงนะครับเพิ่งมาถึง
ทุกคนน่ะ บางคนก็ถึงว่าบ่มีฮอดข้าวสิกินบ่มีฮอดเงินสิใช้ แล้วก็เลยแบบว่าเอ้า เดี๋ยวถือว่าเป็นบุญน่ะเป็นบุญ
สำหรับพี่น้องลูกไทยเนี่ยขออภัยให้คนหลังเข้ามานะครับ
ว่าแม่นทุกคนจะสิร่วมทำบุญหรือบ่ร่วมแต้วบ่ว่าขอแต่ว่าแต้วได้เข้าไปซอย
ตอนนี้ก็กำลังจัดสถานที่โต๊ะหมู่บูชาเพื่อจะได้เริ่มพิธีนะครับเนาะ
พี่น้องแหมสายบุญแหมให้เพิ่นได้มีกินแหมให้เพิ่นได้เข้าร่วมแต้วก็ภูมิใจเด้
ตอนนี้ก็ได้ถวาย
ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนา
ของเย็น นะครับ
ที่แต้วได้มา
ก็ขอขอบพระคุณนะครับ FC แล้วก็พี่น้อง
เดี๋ยวน้องแต้วจะเป็นลมนะครับผม
นะครับที่มาทุกทั่วสารทิศ
พี่น้องน้องแต้วจะเป็นลม
ว่าสิมานี่ของสามตัวแตกเด้อว่าสิมา
ที่เดินทางมาจาก จังหวัดอุดรและก็นครสวรรค์
เดี๋ยวเพิ่นจะกินข้าวกินน้ำก่อนนะครับเพิ่งจะมาถึง
นะครับวันนี้
เดี๋ยวพี่สมกับ
ครับก็ต้องขออนุญาตใน
จะลงรถ
โอ้ยภูมิใจหลายเห็นคนหลาย
การเดินรถวันนี้นะครับสถานที่จอดรถอาจจะไม่
นั่งรถไปเห็นคนหลาย
ดีเท่าที่ควรแล้วก็ต้องขอกราบประทานอภัยพี่น้อง
จ้าจ้าจ้าที่ว่าแล้วคนแบบ ว่าแม่นเกือบเป็นล้านๆบ่แล้วก็คือต่างประเทศผู้นี้ก็
ตอนนี้ก็ท่านผู้ใหญ่นะครับ
แต้วหลาย จ้า
ผู้ใหญ่พนักงานสงฆ์นะครับขอสวัสดีพี่น้องนะครับโชคดีมีชัย
แต้วขอทำ
นะครับวันนี้
สาธุเดี๋ยวรอติดตามน้องแต้วนะครับจะปล่อยเป็นตัวไหนกันนะครับผมแต่ลงรถมานะครับสัมผัสได้น่าจะเป็นชูมือขึ้นน่าจะเป็น 923นะครับน่าจะเป็น923นะครับ
นะครับก็ วันนี้น้องนะครับนายพุทธ พิทยาสีแดง แต้วสวยมากๆเลยนะครับ
ครับผมน่าจะเป็น 923เด้อนะครับ เราติดตามกันเดี๋ยวให้ทำพิธีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับยืนยันตัวเลขตัวไหนกันนะครับ